พูดถึงงานในวันนี้หน่อย
แนะนำตัวก่อนเออแนะนำตัวก่อน
ทำไมค่ะ
เอาใหม่นะคะ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมอโนชานิ่มเจริญนะครับเป็น MUGENDAI Senior Director นะครับผมวันนี้เป็นตัวแทนของคุณกมลสุทธทัพรังสีหรือคุณก้องนะครับในการที่จะมาเป็นตัวแทนในการสัมภาษณ์หรือว่าตอบคำถามในการจัดงานวันนี้นะครับผม
อ่าเป็นไงบ้างคะพูดถึงงานในวันนี้สักหน่อยค่ะ
ครับ ก็งานวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมากที่ MUGENDAI ของเราได้จัด ครบรอบ 12 ปีนะครับผม Anniversary ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษที่เราได้เชิญน้องทั้งสองท่านมาเป็น ตัวอย่างของงานในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ
อ๋อ <laughs> ยินดีมาก
ทำไมถึงเลือกเป็นน้องซีและน้องนุนิวครับท่าน
ก็ ที่เลือกเป็นน้องซีและน้องนุนิวเพราะว่าคือตอนนี้ครับน้องค่อนข้างมีกระแสที่ดีแล้วก็เป็นเหมือนตัวแทนของ New Generation ใหม่ที่แบบว่า ชอบทานอาหารญี่ปุ่นอยากให้สื่อสารอาหารญี่ปุ่นที่เป็นแบรนด์ของ MUGENDAI เนี่ยได้ถึงNew Generation ยุคใหม่ได้เข้ามาลองลิ้มรสกันครับผม
แล้วอย่างความพิเศษอะค่ะของ
อืม
ครบรอบ 12 ปีอะค่ะ MUGENDAI เตรียมอะไรไว้บ้างคะ
ก็ตอนนี้เราให้น้องนะครับผมได้คัดสรรวัตถุดิบให้โดยเป็นจัดเป็นคอร์สโอมากาเสะเป็นคอร์สพรีเมียมขึ้นมา โดยเฉพาะสำหรับงานนี้ครับ
งั้นแสดงว่าทั้งสองคนนี้ก็คือพร้อมหรือยังคะสำหรับงานนี้
พร้อมมากๆครับ
พร้อมมากพร้อมกินมาก
<laughs> ใช่ครับ
เออเห็นหนูนิวหน้ายิ้มแย้มแสดงว่าต้องมีเมนูโปรดแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ๆใช่
มีแน่นอนครับจริงๆชอบทุกเมนูเลยครับอร่อยหมดเลยครับ
โปรดทุกเมนูครับ
อย่างพี่ซีอะคะมีเตรียมพร้อมมายังไงบ้างวันนี้
พี่ซีแล้วครับ
โอ้ยเตรียมเตรียมมากินเหมือนกันครับเพราะว่าเราได้แบบเลือกวัตถุดิบเองแล้วก็จัดสรรเป็นเมนูเซตให้แฟนๆได้กินกันแล้วเรา
อืม
อืม
รู้สึกว่าเราเลือกสิ่งที่เราชอบมาก็อยากจะให้ทุกคนกินในสิ่งที่เราชอบเหมือนกันในวันนี้
อืม
อย่างอันที่เนี่ยค่ะขึ้นชื่อเรื่องวัตถุดิบที่แบบพรีเมียมมากและอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ในวันนี้นี่คือเตรียมอะไรมาบ้างคะ ของทางวัตถุดิบความพิเศษ
ความพิเศษของวันนี้ก็คืออย่างที่บอกครับคือร้านของเราเน้นความ สดใหม่แล้วก็พรีเมียมของวัตถุดิบของญี่ปุ่นนะครับผมก็จะเป็นพวกปลาดิบต่างๆแล้วก็เป็นพวกพรีเมียมวัตถุดิบเช่นทาราบะ หูฉลามอะไรอย่างนี้หรือว่าอูนิครับทุกอย่างก็คือจากญี่ปุ่นหมดเลย ครับผม
ยัง
ซึ่งทั้งซีและน้องนิวก็คือได้มีส่วนร่วมในการเลือกวัตถุดิบด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ผม
อันนี้เราเล็งอะไรกันไว้เอ่ย
เป็นยัง
อุ้ยจริงๆมัน
อืม
ทุกเมนู
มีชื่อเฉพาะมากครับผมมีเล็งในใจแล้วเดี๋ยวรู้กันครับผม
อ่า เออ
ครับ
<laughs>
ต้องลงมือทำด้วยใช่ไหมครับพี่ซีวันนี้
จริงจริงๆอยากทำแต่ไม่น่ารอดครับผมเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะพอเรามานั่งกินแบบโอมากาเสะจริงๆมันละเอียดละอ่อนมากในการทำอาหารพิถีพิถันหรือว่าอุณหภูมิมือหรือว่าการลิ้มรสเปิดต่อมลิ้มรสอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างมากๆความ
อืม ใช่ครับแล้วผมเห็นมีดเชฟก็คือ ใหญ่มากครับ
ยาว
<laughs> ไม่กล้าใช้ครับ
ไม่เชฟ ไม่กล้าใช้
แต่จริงๆเห็นว่าทั้งคู่จริงๆมีการเลือกวัตถุดิบในการจะมาทำเมนูแต่ละคนด้วยใช่ไหมคะ
เป็นเลือกแบบว่าอยากมันมีเมนูมาแล้วเราเลือกวัตถุดิบว่าอยากเอาวางเซต
อืม
A เป็นอะไรอย่างนี้ครับ
อืมใช่ครับว่าในเซต
ก็จัด
A มีอะไรบ้าง
ถ้าให้ mix กันยังไม่สามารถขนาดนั้นแต่ถ้าอยากทำนะฮะแต่ทุกคนจะกินได้ไหม <laughs> อยาก
จะเป็นไปได้ไหมคะว่าในอนาคตอาจจะแบบมีแบบเป็นชุดนี้เป็นของซี-นุนิวให้แฟนๆเหมือนแบบมาเลือกชุด A ชุด B อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อคือเป็นไปได้ครับคือตอนนี้เราก็ทำเป็นเซตนั้นไว้แล้วเรียบร้อย
อ่
ใช่
สำหรับแฟนๆที่อยากมาทานครับผม
า โอ้แสดงวันนี้
ก็คือชื่อเซตว่า The Experience นะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับมีชื่อเมนูของเราแล้วนุนิว
เออ
โอ้ยเพิ่งเคยมีเลยครับนี่ครั้งแรกเลย <laughs> ดีใจครับ
experience เป็นประสบการณ์
Experience
เออ
ที่ดีครับ <laughs> ใช่ตื่นเต้นเหมือนกัน
ใช่ครับทุกคนจะต้องมีความสุขไปกับเซตของเราครับ
ใช่เพราะว่า
เซตของเราเนา
เซตของเรา
จะ
ะ
เนาะ
เนาะ
นึกว่าเซตของนุนิว
เยอะนะพูดอย่างนี้
เซตของเราทั้งคู่เนาะซีและนุนิวเนาะ
ครับ
ให้ฝากถึงความพิเศษกับวันที่ครบ12
ใช่ครับ
ปีอะค่ะ ให้
ครับก็จริงๆแล้ว MUGENDAI ก็จะมีการจัดงานครบรอบทุกๆปีนะครับผมแล้วก็ปีเนี้ยครับก็คือเป็นอีกปีหนึ่งที่ค่อนข้างพิเศษมากที่เราได้จัดกิจกรรมต่างๆนี้ขึ้นมาก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมสัมผัสแล้วก็รับประสบการณ์ดีๆของร้าน MUGENDAI ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ถ่ายรูปรวมนะคะ
อินเสิร์ตก่อนเนาะ
นะ